สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคู่หูดูแลรถกับสยามคูโบต้าสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านเข้าไปดู แผงหน้าปัดรถขุดขึ้นโชว์ข้อความ AI Motor short นะครับ ซึ่งทุกท่านที่เคยใช้รถขุดนั้น อาจจะเคยเห็นสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าข้อความนี้ขึ้นโชว์แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับรถขุดนะครับ เดี๋ยวไปดูครับ ครับสำหรับข้อความที่โชว์บนแผงหน้าปัด AI Motor short นั้นนะครับ เมื่อเกิดเป็นแบบนี้แล้วจะทำให้รถขุดนั้นไม่สามารถเร่งรอบเครื่องยนต์หรือเบาได้นะครับ ก็จะเร่งค้างตลอดเวลา ซึ่งแนะนำให้โทรหาช่างบริการมาตรวจเช็คครับ ถ้าเราฝืนใช้งานต่อไปเนี่ยอาจจะทำให้ตัวแผงหน้าจอหรือ อี ซี ยู นั้นเสียหายได้นะครับ สาเหตุนั้นเกิดจากตัวมอเตอร์ เอ ไอ นั้นช็อตนะครับ หรือสายไฟนั้นไหม้นะครับ ก็จะต้องมีการตรวจสอบครับสำหรับลำดับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูตัวอุปกรณ์หรือว่ามอเตอร์ เอ ไอ ที่ทำให้เกิดข้อความตรงนี้โชว์นะว่าอยู่ตรงตำแหน่งไหนนะครับ สำหรับตัวมอเตอร์ เอ ไอ นั้นก็จะอยู่ใน นี้นะครับ ซึ่งวิธีการตรวจสอบก็คือเราจะต้องถอดฝาครอบตัวนี้ออกมาแล้วมอเตอร์จะอยู่ด้านในนะครับ คือมอเตอร์ เอ ไอ ซึ่งหน้าตาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ทำหน้าที่ในการควบคุมรอบเครื่องยนต์เร่งเบานะครับ ถ้ากรณีมีปัญหาเนี่ยจะทำให้ตัวชุดมอเตอร์ เอ ไอ นั้นมีปัญหาก็คือตัว อี ซี ยู จะโชว์ข้อความ AI Motor short ซึ่งอาจจะเกิดจากสายไฟช็อตหรือว่าตัวมอเตอร์นั้นช็อตเสียหายนั่นเองครับ วิธีการตรวจสอบเราจะต้องใช้ตัวมัลติมิเตอร์ในการตรวจสอบตัวมอเตอร์ เอ ไอ ครับ สำหรับวิธีการป้องกันนั้น ก็จะมีการหนึ่งก็คือในกรณีที่เรามีการล้างรถหรือว่าทำความสะอาดตัวรถนั้นหลีกเลี่ยงการฉีดน้ำแรงดันสูงที่ตัวมอเตอร์ เอ ไอ นะครับหรือในกรณีที่เราทำงานในพื้นที่ที่เป็นหล่มนะหลีกเลี่ยงการติดหล่มด้วยนะครับ เพราะเนื่องจากตัวมอเตอร์ เอ ไอ นั้นอยู่ต่ำโอกาสที่จะทำให้น้ำเข้าแล้วก็ทำให้เกิดการช็อตได้ครับ หรือ ในกรณีที่เรามีการเชื่อมเกี่ยวกับตัวบุ้งกี๋ตัวรถขุด เราจะต้องมีการถอดแบตเตอรี่ออกนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวกล่อง อี ซี ยู นั้นเสียหายนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่พบปัญหานี้ ให้โทรหาช่างบริการเพื่อแก้ไขโดยด่วน นอกจากวิธีการดูแลอย่างถูกวิธีแล้ว สำหรับลูกค้ารถขุดคูโบต้าที่พ้นระยะรับประกันสามารถเข้ารับบริการ ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายในโครงการคูโบต้าสวิตแคร์ครับสำหรับคลิปหน้า จะมาสอนอะไรรอติดตามชมได้นะครับ หากมีคำถามสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ